น้ำมันแพงแบบนี้ขับไฮบริดคุ้มๆดีๆ สักคันดีกว่า แนะนำเลยครับ คันนี้ Corolla Altis 1.8 E Entry นะครับ ได้เป็นโฉมไฮบริดครับ ปี 2020 นะครับ รถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์เป๊ะครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์150,000เท่านั้นเองนะครับ วิ่งวันหนึ่งประมาณ 100 โลนะครับ รถสวยคุ้มค่านะครับไฮบริดประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รถสวยเดิมเลยนะฮะ ออปชั่นดี ออปชั่นโดนนะครับ ราคาป้ายแดงออกห้างคันนี้ 904,000 วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยนะครับ ราคาพิเศษไปเลย 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ ภายในสวยคุ้มค่าได้เป็นเบาะหนัง พรีเมียมสีดำแบบนี้นะครับทรง bucket seat สวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ต ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ นี่เป็นแอร์ออโต้นะฮะเกียร์ CVT นะครับพร้อมโหมดต่างๆนะครับโหมด EV โหมดมอเตอร์ไฟฟ้าจัดไปเลย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold หนีให้นะครับแอร์หลังจัดไปครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อน 9,500 รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยครับ ใครอยากได้ทักแชท